จับมือ นี่ นี่ จับมือหมานี่ จับมือหมานี่ เอาตังค์ให้หลานนี่แม่
สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆ ท่านนะครับ แบบนี้เขาต้องเรียกว่าบารมีจริงๆ นะครับ FC ทุกๆ ท่าน ใครจะไปคิดไปฝันว่า FC ของหล้าน้อยนะครับ นี่จะมีอายุขนาดนี้เลยเนาะ คุณยายนะครับ ซึ่งมีอายุมากกว่า 70-80 ปีแล้วนะครับ ก็ยังอุตส่าห์มาหาหล้าน้อยถึงที่ ถึงหน้าเวทีเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่หาชมได้ยากจริงๆ เลยนะครับ FC ทุกๆ ท่าน ในยุคสมัยนี้เนาะ หากเป็นสมัยก่อนนะครับ ไม่ว่าจะมีงานดนตรีหรืองานประจำปีเทศกาลต่างๆ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนาะ ผู้ที่ออกมาเที่ยวนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นระดับเด็ก หรือว่าเด็กวัยรุ่น หรือวัยผู้ใหญ่นะครับ วัยคนทำงานเนาะ อายุไม่เกิน 60 ปีนะครับ ที่พวกเขาจะออกมาเที่ยวงานรื่นเริง หรือว่างานดนตรี งานประจำปีต่างๆ แบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีน้อยมากจริงๆ เลยเนาะ ที่มีผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ซึ่งมีอายุ 70-80 ปีนะครับ เขาจะออกจากบ้านนะครับ มาดูงานเทศกาลรื่นเริงต่างๆ แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วผู้เฒ่าผู้แก่เหล่านี้เขาจะนอนอยู่ที่บ้านนะครับ รับรองได้เลยนะครับ ไม่มีการที่จะออกมาดูงานสังสรรค์ งานเทศกาล งานดนตรีต่างๆ แบบนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ สมัยก่อนเนาะ แต่นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งในยุคนี้เนาะ ยุคโซเชียลนะครับ โซเชียลนี่เข้าถึงทุกกลุ่มคนจริงๆ เลยนะครับ ทำให้อุ๋งอิ๋งเป็นที่รู้จักของคนเฒ่าคนแก่ เด็กๆ เล็กเด็กน้อยรู้จักกันหมดนะครับ คนเฒ่าคนแก่วัย 70-80 ปี ก็รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มันอัศจรรย์ใจจริงๆ เลยนะครับ อัศจรรย์อย่างยิ่งเลยนะครับ คุณยายท่านนี้เนาะ ก็คงจะมีความสุขอย่างมากเลยนะครับ ที่ได้มาพบกับน้องอุ๋งอิ๋งตัวเป็นๆ นะครับ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็ใจดีมากๆ เลยนะครับ พอน้องรู้ว่าคุณยายอายุมากมาหาน้องนะครับ ที่ด้านหน้าเวทีเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งก็อุตส่าห์ลงจากเวทีเลยนะครับ ที่กำลังจะเช็คซาวด์อยู่รอมล่อนะครับ กำลังเช็คซาวด์เนาะ แต่น้องพอรู้ว่ามีคุณยายมาหานะครับ ซึ่งมีอายุมากแล้วเนาะ คุณยายมาเป็น FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็มานั่งรอน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ อยู่ด้านหน้าเวที น้องอุ๋งอิ๋งก็ไม่รอช้าแล้วครับ ก็ได้เดินลงจากเวทีเนาะ น้องเดินไปหาคุณยายนะครับ แล้วเข้าไปกราบคุณยายทันทีเลยนะครับ เป็นภาพที่น่ารัก น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ คุณยายท่านก็คงจะมีความสุขที่สุดเลยเนาะ ที่หล้าน้อยมาหาคุณยายถึงที่เลยนะครับ คุณยายนั่งรออยู่เนาะ คุณยายก็จับมือหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็มีพ่อๆ แม่ๆ FC ล้อมนะครับ รุมถ่ายรูปกันเต็มไปหมดนะครับ เป็นภาพที่หาดูยากจริงๆ เลยนะครับ ที่มีคนแก่อายุ 70-80 ปีนะครับ จะมาดูเด็กอายุ 18 ปี <laughs> ซึ่งเป็นศิลปินที่คุณยายชื่นชอบนะครับ เพราะยุคของโซเชียลจริงๆ เลยนะครับ มันก็ต้องขอบคุณยุคโซเชียลเนาะ ที่ทำให้คนเฒ่าคนแก่นะครับ ได้รู้จักศิลปินที่โด่งดังนะครับ ได้รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ สมัยนี้นะครับ ทำให้คนเฒ่าคนแก่นี่ได้มีความสุขในบั้นปลายจริงๆ เลยนะครับ ได้พบหมอลำ นางเอกหมอลำที่โด่งดัง ที่มีแต่คนรู้จักนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไปที่ไหนมาทางไหน ก็มีแต่คนรู้จักกันหมดนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ แม้แต่คุณยายท่านนี้ก็ยังเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ เธอช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ เลยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง น้องเป็นนางเอกหมอลำที่แปลกจริงๆ เลยนะครับ น่าอัศจรรย์จริงๆ เลย น้องจะมี FC เนาะ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จะมีระดับคนที่วัยทำงานเนาะ อายุ 40-50 ปีขึ้นนะครับ เป็นวัยผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ จนถึงอายุ 70-80 ปีก็มีเลยนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง แต่ว่า FC น้องอุ๋งอิ๋งที่เป็นวัยรุ่นนี่รู้สึกว่าจะมีน้อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนี่จะเป็นบุคคลที่เป็นวัยทำงาน เป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ที่เป็น FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็พร้อมที่ซัพพอร์ตน้องเสมอนะครับ ไม่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่จะทำกิจกรรมใดๆ ก็ตาม กิจกรรมงานกุศลต่างๆ นะครับ บรรดา FC เหล่านี้นะครับ จะคอยซัพพอร์ต คอยสนับสนุนร่วมกิจกรรมที่น้องอุ๋งอิ๋งทำขึ้นมาตลอด งานกุศลงานอะไรก็ตามนะครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋งทำเนาะ จะมีบรรดา FC พ่อๆ แม่ๆ เหล่านี้แหละครับ ที่คอยซัพพอร์ต และก็ให้การสนับสนุนร่วมมือกับกิจกรรมของน้องอุ๋งอิ๋งตลอดเลยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนะ เวลาน้องอยู่ส่วนตัวหรือว่าอยู่กับครอบครัวเนาะ น้องก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ แวดล้อมไปด้วยบริวารเนาะ ที่รายล้อมน้องอุ๋งอิ๋งทุกวี่ทุกวันนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าคนมีบารมีนะครับ ถ้าหากน้องอุ๋งอิ๋งไม่มีบารมี ก็จะไม่มีผู้คนเข้ามาหา ไม่มีผู้คนเข้ามารุมล้อมแน่นอนนะครับ จะไม่มีใครรู้จักและติดตามน้องอย่างแน่นอน ถ้าหากน้องไม่มีบารมีนะครับ นี่น้องอุ๋งอิ๋ง ถึงน้องจะเป็นเด็กนะครับแต่น้องก็รู้สารู้กาลเทศะเสมอนะครับ เวลามีงานมีการสำคัญสำคัญนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมงานนะ น้องก็จะวางตัวดีมากเลยนะครับวางตัวดี วางตัวเป็นอย่างดีเลยนะครับวางตัวดีระเบียบเรียบร้อยนะครับทุกอย่างเนาะทั้งการแต่งกายกิริยามารยาทต่างๆในการพบปะผู้ใหญ่นะครับน้องจะวางตัวดีมากๆเลยในงานสำคัญสำคัญต่างๆนะครับ FC ก็ได้เห็นกันมาหลายงานมามากแล้วเนาะในงาน สำคัญสำคัญไม่ว่าจะงานทาง ศาสนางานกิจกรรมการกุศลร่วมทำบุญต่างๆนะครับ หรือว่างานสังคมด้านงานบริจาคนะ มักจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งนี่ร่วมงานกับผู้หลักผู้ใหญ่และน้องก็วางตัวดีเสมอเลยนะครับ เราก็ได้เห็นกันในโซเชียลเนาะ เด็กน้อยคนนี้ช่างอัศจรรย์จริงๆเลยนะครับ น้องคงจะสร้างบุญบารมีมาเยอะนะครับจริงๆนะ FC ทุกๆท่าน น้องจึงเป็นที่รักของผู้คนทั่วไปนะครับเป็นที่รักของบรรดา FC ผู้คนที่ได้พบได้เจอได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เนี่ยน้องมีบารมีน้องมีบุญนะครับ ไปทางไหนมาทางไหนก็มีแต่คนรักคนเอ็นดู มีแต่คนชื่นชมนะครับ นี่เขาเรียกว่าคนมีบารมีครับ มีบุญมาเยอะสร้างบุญสร้างบารมีมาเยอะนะครับ ถ้าหากน้องไม่มีบารมีนะรับรองจะไม่มีคน เข้ามาติดตามห้อมล้อมหรือว่ามาติดตามเลยคนไม่มีบารมีจะไม่มีคนติดตามหรือแม้แต่จะรู้จักนะครับนี่น้องสร้างบุญบารมีมาเยอะ ทำให้น้องมีชื่อเสียงโด่งดังและก็มี บริวารมากมายนะครับเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่ได้พบเห็น นะครับไม่ว่าน้องจะไปที่แห่งใดก็ตามนะครับจะมีแต่คนให้การต้อนรับน้องตลอดเลยนะครับ เราไปชมภาพนี้ภาพที่น่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งกับคุณยายนะครับไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ
จ้าบรรยากาศไทยนะจ้านี่จ้า จับมือนี่จับมือหมานี่จับมือหมานี่เอาตังค์ให้ร้านนี่แม่
อย่าบังคอย
ยายหานี่จ้า นี่ล่ะเพิ่นจะเห็น 88 ปีแล้วเคยมากก็ได้มา
แม่มาอย่าเบียดเลยบ่ค่ะ
ไปบ่ต้องไปเล่นน้ำลายแม่เห็นแต่โทรศัพท์แม่ถ่าย
ถ่ายเบิ่ง